ห่วย เอิ้นอยู่หน้าบ้านซะพ่อบ่มีคนอยู่เนาะ ลืมเบิงปัดโทปัดโท
เอาแม่นอีหยัง
บุ้ยซักเสื้อซักผ้าพุ่นน่ะ
เอามันสิเป็นอีหยังก็ธรรมดาเนาะเสื้อผ้าเจ้าของใส่แหม
โอ้ยเถ่าหาเอ้ยแม่นสิเป็นอีหยังเสื้อผ้าเจ้าของใส่วัดติเฮ้ย
เอา
เมียเจ้าไปใส่สันคือบ่ให้เรามาซัก
เอาเมียกับส่วนเมียเจ้าบ่เคยเบิ่งบ่ได้สำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงนั่นเอาผัวเป็นเจ้าบ้านบ่แม่นบ่
ก็แม่นอยู่
แล้วลูกเมียเด้สั่น
ก็เป็นผู้อาศัยนั่นแหล้ว
อันเด้สั่น
เอา
อย่าไปรบกวนเขาเถอะเขาจะมาอาศัยซื่อๆเงินสร้างเจ้าของก็เฮ็ดเอาตัว
นั่นแหล้ว โอ้ย เงินซ่านบ้านซองเจ้าของก็เฮ็ดเอา
เออ
ว่าไปเนาะ เอาสันเอา แล้วแต่เจ้า เงินเจ้า บ้านเลขที่เจ้า เจ้าก็เฮ็ดเอาตัวเนาะ อันผู้อาศัยก็แล้วแต่เขาดอก ดีแล้วคือจังสิเฮ็ดเอาโลดเนาะ
เออ ไปจังสั้นตัวไปซ้ำน้ำบักกวนข่อยกระล่างแล้วเมื่อกี้นี่เด้
เออ
ถูเงินก็แล้วแต่เศร้าพุ่น
บ่
ซักผ้าตัวบาทนี่
เฮ้ย